สวัสดีครับ ดร.คริสนะครับ วันนี้มาเรียนรู้กับปัญหาหลั่งเร็วหรือ premature ejaculation บางคนก็เรียกว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำ เป็นอย่างไรไปดูกันครับ ซึ่งสาเหตุของ premature ejaculation หรือปัญหาหลั่งเร็วในผู้ชายเนี่ยที่เกิดได้บ่อยๆเลยนะครับ 1 ก็คือเป็นปัญหาทางด้านจิตใจครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาความเครียด ความวิตกกังวล ปัญหาความกดดันเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ หรือความกดดันในการมีเพศสัมพันธ์ บางคนเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องทำให้ดีให้ถูกใจ ก็จะเกิดปัญหาหลั่งเร็วได้ครับ 2 นะครับ ก็คือปัจจัยทางกายภาพนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือน้องชายที่บริเวณหัวขององคชาตเนี่ยอาจจะมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นมากเกินไป ต่อมาก็จะเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่เรียกว่าซีโรโทนินที่ทำงานผิดปกติ หรือ 3 ก็อาจจะเกิดจากการอักเสบของต่อมลูกหมากได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาการหลั่งเร็วได้เช่นกันครับ 3 นะครับ เกิดจากพฤติกรรมที่เรียนรู้กันมาอย่างผิดๆ เช่น การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองที่เกิดจากความเร่งรีบมากจนเกินไป รีบทำให้เสร็จไม่มีสุนทรีในการสำเร็จความใคร่นะครับ 2 ก็คืออาจจะเป็นความเคยชินในการเล่นโทรศัพท์มือถือ ดู pornography หรือหนังโป๊ที่มีการผลัดเปลี่ยนไวจนเกินไปนะครับ การรักษานะครับ เราก็รักษาที่สาเหตุ ท่านอาจจะมาปรึกษาแพทย์ที่ดูแลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเพศก็ได้นะครับ บางอย่างต้องใช้ยาในการรักษา บางอย่างต้องทำจิตบำบัด บางอย่างต้องปรับพฤติกรรมไปด้วยครับ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการแก้ปัญหาการหลั่งเร็วครับ มาแก้ไขปัญหาการหลั่งเร็ว หรือนกกระจอกไม่ทันกินน้ำได้แล้วที่ Dr. Kris Clinic วันนี้ครับ